ก็ขอความนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอความเจริญธรรมเจริญพรเจริญสุข จงมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย เราเรียนปูพื้นฐานด้านทฤษฎี ในเรื่องของกรรมฐาน รู้จักกรรมฐานกันมาพอบ้างแล้วเนาะ รู้จัก รูปแบบของกรรมฐาน ว่าเป็นสมถะ เป็นไปเพื่ออย่างไร วิปัสสนาเป็นไปเพื่ออย่างไร ทีนี้ เรา ก็เรียนมาจนถึงการเจริญ วิปัสสนาภาวนาเนาะ นี่คือพื้นฐานทั้งหมดนะ ปูพื้นฐานอาตมายังไม่ได้เจาะลึกนะลูกนะ เดี๋ยว เข้าไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมัน ไม่ลึก เหตุผลที่ไม่ลึกเพราะไม่ได้เจาะลึกจ้ะ ต่อมาวันนี้ เรารู้แล้วนะ ในเรื่องของ การเจริญ วิปัสสนาภาวนา ว่าเป็นไปเพื่อการ ถอดถอน นะ กิเลสที่อยู่ในตัวเรา ในวันนี้ เรามาปูพื้นฐาน เรื่องจิตกัน ปูพื้นฐานเรื่องจิต ขออนุญาต กล่าวกับท่านทั้งหลายในที่นี้เลยว่า อาตมายังไม่ได้ลงลึกในภาวะจิตที่เป็นจิตขั้นละเอียดนะ แต่ให้เรามีความรู้พื้นฐานเรื่องจิตเบื้องต้นกันก่อน ให้เห็นกันก่อนว่าจิตอะไรเป็นจิตอะไร จิตอะไรเป็นจิตอะไรก่อนนะ เวลาเราตามไปดู หรือเข้าไปศึกษากับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เป็นวิปัสสนาขั้นสูงเนี่ย เราจะได้เข้าใจว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านั้นท่านกล่าวถึงภาวะจิตในลักษณะใด จิตตอนนั้นเป็นอย่างไรเป็นเช่นไร มันจะได้ต่อยอดกันง่ายๆ ทุกอย่าง ในการเรียนรู้ถ้าพื้นฐานแน่น เราก็สามารถที่จะ ต่อยอดง่าย ประยุกต์ ในการที่จะเข้าใจในสิ่งเหล่านั้นนี่ ง่าย แต่ถ้าพื้นฐานไม่แน่นเนี่ย เราต้องกลับมาเรียนใหม่ ต้องกลับมาเรียนรู้เริ่มต้นใหม่ นะ อันนี้ก็ฝากไว้นะเดี๋ยวก็เข้ามาแล้วรู้สึกฟังแล้วรู้สึกเอ๊ะทำไมจิตของท่านมีเท่านี้ นะไม่ใช่ที่จะไม่มีเจตนาที่จะอย่างไรแต่แค่ปูพื้นฐานให้รู้ในลักษณะของจิต ก่อน ยังไม่เข้าถึงจิตแบบละเอียดมากๆเนี่ยอาตมายังไปไม่ถึงขณะนั้นเพราะพูดแบบนี้ ปูพื้นฐานให้ท่านทั้งหลายและอยู่ๆจะเป็นจิตละเอียดเลย เอาจิตที่ต้องวางจิตหลุดพ้นเลยนี่ ท่านทั้งหลายก็จะงง สรุปว่า แรงบันดาลใจ หรือแรงศรัทธาในการออกมาปฏิบัติฟังแล้วมันยาก ฟังแล้วมันไม่เข้าใจ เราก็จะถดถอยถอดใจเสียก่อนอย่าเพิ่งถดถอยอย่าเพิ่งถอดใจกันก่อนนะ ฟังกันก่อน นะ ทีนี้เรามาดูจิตแรกกันก่อน จิตแรกเนี่ยอาตมา หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยนะ ท่านก็จะกล่าวถึงจิตจิตหนึ่งเรียกว่าจิตผู้หลง จิตผู้หลงเนี่ยแปลว่าจิตที่มันไหลไปคิด ไหลไปกับความรู้สึก นะ ไหลไปกับ สิ่งที่มากระทบ ในอายตนะแล้วมันเกิดความรู้สึกจิตนี่ก็จะไหลไปสัมผัสกับความรู้สึกนั้นจิตนี่ก็จะไหลไปนู่นไหลไปนี่ไหลไปนั่น จิตนี่คือจิตผู้หลง ฟังดีๆนะ จิตที่หนึ่งลักษณะของจิตผู้หลงที่พ่อแม่องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวเอาไว้นะ มันมักจะไหล มันมักจะหลง จิตนี่นะ ที่นี่นี่ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่าการทำการเจริญภาวนาก็คือการ ตามดู ความเป็นไป ของสภาพจิต ก็คือนี่แหละ ตามดูจิต จิตผู้หลง เวลามันหลงไปกับ กิเลสตัวไหนก็ให้รู้หลงไปกับความรู้สึกอย่างไรก็ให้รู้หลงไปกับ สิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจโผฏฐัพพะต่างๆนี่ก็ให้รู้ แล้วรู้แล้วอย่างไร แล้วใครเป็นตัวรู้ แสดงว่าเราจะต้องมีอีกจิตหนึ่งในการที่จะมาดูมารู้มาตาม จิตนี้นะตามดูตามรู้แต่ไม่ไปบังคับจิตนี้ ไม่ไปบังคับจิตผู้หลงนะลูกนะ จิตนั้นคือจิตอะไรก็ย้อนกลับเข้าไปในจิตของเราอีกครั้งหนึ่งแสดงว่ามันต้องมีอีกจิตหนึ่งที่ต้องตามดูตามรู้ดูความเป็นไปของจิตนี้ นะ จิตนั้นเนี่ยพระองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่านั่นคือจิตผู้รู้ จิตผู้รู้นะ จิตผู้รู้นี่แสดงว่าเป็นจิตที่ รู้เท่าทัน จิตที่หลง เฝ้ามองเฝ้าดู ว่าจิตนี้หลงหลงไปอย่างไร องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายท่านจึงกล่าวว่า ตราบใดที่จิตผู้หลง โดนรู้จิตผู้หลงนั้นก็ดับ ดังนั้นจิตผู้หลงถ้าเราสังเกตดีๆมันจะเกิดดับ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 เป็นเช่นนี้เช่นนี้เช่นนี้ไป รู้เอาหลงสมมุติว่าเราหลงไปกับ ความโกรธโทสะ ความโมโหนี่นะ หลงไปกับสิ่งนี้เรารู้ว่าอ้าวนี่เรากำลังโมโหเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเราโมโหโมโหเพื่อนในห้อง เพื่อนร่วมชั้นเรียนของเราก็ได้ โกรธคนนี้มากเลย เรารู้จิตของเรา ตัวที่จะรู้จิตของเรานั่นคือจิตผู้รู้รู้จิตของเราว่าเรากำลังโกรธอยู่นะ เมื่อเรารู้ จิตของความโกรธไม่ต้องไปบังคับจิตของความโกรธแต่เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าเราโกรธเพื่อนในชั้นเรียนของเราอยู่นะจิตของความโกรธนั่นก็จะดับ แล้วมันก็เกิดจิตอย่างอื่นไปเรื่อยๆเพราะจิตของเรา มันหลง เอะอะเดี๋ยวมันก็หลงเอะอะเดี๋ยวมันก็หลง นะ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงกล่าวนั่นหลวงพ่อจำหลวงพี่จำได้ว่า หลวงพ่อ กล่าวไว้ว่า บุคคลที่ไม่ได้ปฏิบัติภาวนาเนี่ย เขาจะหลงวันละครั้ง หลงวันละครั้งเดียวนะ แต่ครั้งเดียวของเขานี่ก็คือหลงตั้งแต่ตื่นจนเข้านอน หลงครั้งเดียว แต่ตื่นจนเข้านอน แต่ บุคคลที่กำลังอบรมจิตภาวนาจิตอยู่นั้น วันนึงเขาหลงเป็นพันพันครั้ง เพราะอะไรเพราะเขาหลงและรู้หลงและรู้หลงและรู้ จิตมันก็เกิดดับเกิดดับ มันดับสิ่งนี้ได้เดี๋ยวมันก็เตลิดเกิดไปหลงเรื่องอื่นดับในความโมโหได้เดี๋ยวมันก็กลับไป ความอยาก ที่เข้าทางตาเห็นเสื้อผ้าสวยงามจิตมันก็หลงไปกับสิ่งที่เราอยากได้ทางตาอยากสัมผัสทางลิ้มรสเห็นรูปถ่ายเพื่อนถ่ายรูปอะไรนะเดี๋ยวนี้มันไปเร็วมากในโซเชียล ลงรูปของกินเป็นไงความอยากในการลิ้มรสของกินนั่นมันก็หลงไปอยากสัมผัสของกินนั่น ใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ จิตของเรานี่ แสดงว่าผู้ที่อบรมภาวนาก็จะเห็นเลยว่าอ๋อวันหนึ่งเนี่ยนะจิตของเรามันเกิดดับเกิดดับเกิดดับนับพันครั้ง นับพันครั้ง ทีนี้นี่ ถ้าเรากล่าวเรื่องจิตแล้วให้รู้จักแค่สองจิตก่อนนะ จิตแรกก็คือจิตผู้หลง มันหลงไปกับช่องทางต่างๆกิเลสต่างๆความรู้สึกนึกคิดต่างๆอันที่สองจิตผู้รู้เฝ้าดูจิตผู้หลง นะจิตผู้รู้เฝ้าดูจิตผู้หลง หลงแล้วรู้จิตที่หลงก็จะดับเกิดจิตผู้หลงดวงใหม่ขึ้นมา แสดงว่าในวันวันหนึ่งในจิตผู้หลงเนี่ย เกิดดับเกิดดับเป็นจิตคำว่าจิตผู้หลงเนี่ยนับพันครั้ง นับ เป็นพันพันครั้ง แล้วถามว่าจิตผู้รู้เนี่ยยั่งยืนไหม ถ้าว่าเราเรียนกันในระดับที่ยกขั้น สูงขึ้นเลื่อนชั้นสูงขึ้น องค์พระแม่ครูบาอาจารย์จิตผู้รู้ ต้องตั้งมั่น แล้วถามว่าจิตผู้รู้เนี่ย สักวันมันกลับไม่รู้ได้ไหม ได้ จิตผู้รู้ก็ดับได้เช่นเดียวกันแต่เราไม่เฝ้ามองดูจิตผู้หลง นะ ดังนั้นนี่ พยายามประคับประคองหรือทำให้จิตของเราเนี่ยตั้งมั่น รู้เนื้อรู้ตัวเอาไว้นั่นแหละคือใจหลักของการตามรู้จิตผู้หลง ทีนี้เราบางท่านเนี่ยนะ บอกว่าถ้าหลงแล้วดึงกลับมาดึงกลับมา ถ้าหลงแล้วดึงกลับมาดึงกลับมาเป็นตะขอเกี่ยว <coughs> อาตมาไม่แนะนำนะ ในการดึงกลับมา รู้ว่าหลงแล้วปล่อยวาง เดี๋ยวมันก็สลายหายไปมันก็ดับไปเอง นะ รู้ว่ามันหลงไปแล้ว ปล่อยวางมันเลยเดี๋ยวมันก็ดับไปเอง และจิตผู้หลงมันก็จะ วิวัฒนาการของมันพัฒนาการของมันหลงแบบธรรมดาไม่ได้แล้วเพราะมีผู้รู้รู้ทันถูกไหม ไอ้นั่นนี่ มันก็พัฒนาการเกิดเป็นจิตผู้หลงอีกชนิดหนึ่งที่แบบ มีวิวัฒนาการ แรงขึ้น หลงแบบขั้นแบบตอน ไปง่ายไปยากขึ้น มีเล่ห์มีเหลี่ยมมากขึ้น นะ ให้เราต้องรู้เท่าทัน จิตผู้หลงนะ เข้าใจไหม นะฉะนั้นจิตที่เราเรียนรู้พื้นฐานภาวะจิต ก็คือจิตผู้หลง หลงไหลไปกับกิเลสถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ลอยไปนู่นหลงไปนี่ไปนั่น และจิตผู้หลงอยู่ในไหนก็อยู่ในตัวเรานะ แล้วจิตผู้รู้ล่ะ รู้ก็คือจิตที่ตามรู้ตามดู จิตผู้หลงนั่น จิตผู้หลง นะ แต่ถ้าอาตมาจะขอกล่าวให้เราเข้าใจง่ายๆนะ ถ้าแยกศัพท์กันให้เราเข้าใจง่ายๆ อันนี้ขออนุญาตใช้ศัพท์ เพื่อง่ายในการจดจำนะ เช่น จิตผู้หลงนะอาตมาขอใช้คำว่าใจ ใจที่มันหลงไป มันหลงไปทุกข์ใจ มันหลงไปเศร้าใจ มันหลงไปเสียใจหลงไปดีใจหลงไป อะไรอีกน้อยใจ นะนั่นคือใจที่มันหลงไปนี่ใจ ถ้าเราแยกกันง่ายๆเพื่ออะไรเพื่อให้เรานี่ เห็นว่าสภาวะของเรานี่มันต่างกันแต่จิตผู้รู้กับจิตผู้หลง ถ้าบางคนเขาเข้าใจ อาตมายินดีด้วย แต่ถ้าไม่เข้าใจให้จำว่าใจ จิตผู้หลงคือใจ จิตผู้รู้คือจิต อันนั้นเราเอาจิตของเราคอยดูใจที่หลงไหลไป พอจะได้ไหมอย่างนี้ แต่ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันนะ ไม่ใช่ว่าพอฟังอาตมาไปอย่างนี้เราก็ไปบอกว่าใจผู้หลงคืออะไร เราต้องแต่ละสำนักแต่ละที่นี่ก็ใช้คำ อาจจะไม่เหมือนกันแต่สื่อถึงสิ่งเดียวกันนะเขาสื่อถึงสิ่งเดียวกันขอเราเข้าใจ อย่างนี้เอาไว้นะ วันนี้ ก็ สมควรแก่เวลาในเรื่องว่าด้วยเรื่องของรู้จักสภาวะจิตนะ เอาไว้เท่านี้กันก่อน ถ้าอย่างไร เราค่อยมาศึกษากันเพิ่มเติมในการปูพื้นฐาน หัวข้อหน้าน่าจะเป็นในเรื่องของ การเริ่มแล้วแหละ เรามาเริ่มทำสมาธิวิปัสสนา จะเป็นสมถะหรือวิปัสสนาต้องดูกันก่อนเนาะ ว่าเราจะบางคนก็เริ่มเดิน อย่างไร นะ อันนี้ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะว่ารากบุญของเราแต่ละคนนี่ ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันเลย นิ้วตั้งห้ายังไม่เท่ากันเลยฉะนั้นฐานบุญ วิบากของเราแต่ละคนจึงไม่เท่ากัน แต่อย่าท้อนะลูกนะ อย่าถอยซะก่อน นั่นคือใจความสำคัญอย่างยิ่ง นะ อย่าถอดอย่าถอน อย่า เป็นคนที่ไม้หลักปักลงบนโคลนเลนนะ ให้มั่นคงให้แน่วแน่ ยังไงก็ตายเป็นตายเพื่อการหลุดพ้น เกิดมาชาติหนึ่งให้มันรู้กันไปว่าทำได้ไม่ทำได้เนาะ นั้นก็วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอเจริญธรรมกับทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ขอเจริญธรรม